สวัสดีครับเป็นไป Money HERO ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมกับเนิร์ดนะครับ มีภารกิจนะครับ ต้องไปถ่าย presentation ให้กับจันพืชแล้วก็เบลนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว จะเป็นยังไงไปดูเลย
สวัสดีครับ ชื่อพืชครับเภสัชกรธวัชชัย ธูปอ่อน
พี่เบล พี่เบลต้องมีสคริปต์ไหม
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ต้องมีสคริปต์นะเนิร์ดเดี๋ยวเราไปทำสคริปต์กันก่อนนะ
present นะฮะ เนี่ยเจ้าสาวครับคนนี้เจ้าบ่าวอยู่นู่นครับโอ้โห
ใช่ ทำไมเธอเสร็จเร็วจังเลย
แล้วก็ตากล้องนะครับ คนถ่ายทำพุ่มกับนะฮะ
อ่า อันนี้คือกองถ่าย AV นะคะ
ครับผม
เอาเจ้าสาวลงไปนอนบนเตียงได้เลยค่ะ
อ้าวลงเตียงนะ
เอาเจ้าบ่าวไปถอดเสื้อไปได้
เปลี่ยนจากเจ้าบ่าวมาเป็นคนจัดไฟ
เฮ้
ตากล้องยัง โอ้โหท่ามันเท่เหลือเกินนะฮะตากล้อง
นั่งแหก
เดี๋ยวเซลดีเซลเขาต้องใช้สมาธิสูงเนี่ย ไม่รู้จักอินิคุวะอะไรโมชิเหรอ อะไรนะ
ฮะใครนะ
มันในหนังอันนั้นอะ
จิชิ